สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับหญิงอีกแล้วค่ะกับรายการ Unseen Otop นะคะเรียกว่าพบกันเมื่อไหร่ค่ะหญิงก็จะมีสินค้าดีๆนะคะที่ทำโดยฝีมือคนไทยค่ะหนึ่งสมองสองมือนะคะที่เรียกว่าเป็นสินค้าที่อยู่ใน Otop นะคะระดับ สามถึงห้า ดาวเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะต้องเป็นสินค้าที่หลายๆท่านยังไม่เคยเห็นแปลกใหม่แปลกตานะคะและแน่นอนนะคะที่เห็นวันนี้ค่ะแต่งชุดสบายๆแบบนี้นะคะอาจจะดูแตกต่างกับเวลาที่เราไปเยี่ยมชมกันตามงานนิดนึงเพราะว่าในการออกมาอันซีนแบบเจาะลึกในแต่ละครั้งนะคะเราก็ต้องมีการลุยบางครั้งนี่เราก็ต้องลงไปทำด้วยนะคะเพื่อเราจะเข้าถึงการผลิตที่จะทำให้ผู้ชมเห็นว่าบางครั้งเนี่ยการผลิตสินค้าแต่ละชนิดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะและวันนี้อีก product หนึ่งค่ะที่เรียกว่าเป็นหนึ่ง product ที่น่าสนใจและตอนนี้เนี่ยมีการส่งออกแล้วนะคะกลุ่มลูกค้าในประเทศจีนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยจะเป็นสินค้าอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะกับลูกสาวคนสวยนะคะของผู้ประกอบการกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็คือคุณเล็กนะคะหรือว่าคุณวราพรขำประสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นลูกสาวทายาทเลยทีเดียวนะคะของเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นั่นเองนั่นก็คือแบรนด์บริษัทรอยัลไทยพิวเตอร์จำกัดนะคะอยากจะสอบถามนิดนึงว่าสำหรับผลิตภัณฑ์จากรอยัลไทยพิวเตอร์เนี่ยค่ะมีมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
นานมากเลย
ใช่หลายปีแล้ว
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอยากจะทราบว่าในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะเบื้องต้นทำเป็นธุรกิจทางด้านนี้มาก่อนเลยไหมคะหรือว่าทำธุรกิจอื่นมาก่อน
ทำด้านนี้เลยค่ะ
ทำด้านนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะแล้วความแตกต่างของยุคสมัยเริ่มแรกของคุณพ่อจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ หมายถึงตัวผลิตภัณฑ์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแรกๆก็ทำแบบว่าไม่มีลายคืออย่างเงี้ย อย่างต่อแก้วใช่
มามาแบบเกลี้ยงๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มต้นมีการดีไซน์เนี่ยในช่วงที่เข้า
ใช่
Otop เลยไหมคะหรือว่าก่อนหน้านั้นอีก
ก่อนหน้านั้นค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจในการที่เราทำลวดลายเนี่ยคือเราจะต้องการตอบสนองลูกค้าหรือว่าเป็นไอเดียจากเราอยู่แล้วเออ
ก็คือจะให้เน้นเอ่อเกี่ยวกับความเป็นไทยด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าจะเป็นตัวช้างตัวอะไรเงี้ยเออแล้วก็ทำให้มีแบบเออเพิ่มความสวยงามในตัวสินค้าตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม อืม อื มนะคะเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าดู product แต่ละชิ้นตรงนี้นะคะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะและที่โด่งดังมากๆโดยเฉพาะที่ลูกค้านะคะให้ความสนใจมากๆกับเราแก้วไทยพิวเตอร์ตรงนี้นี่เลยกับชุดน้ำชาด้านหน้านะคะสวยมีเอกลักษณ์นะคะตรงหูนี่ทำมาจากอะไรเอ่ย
เอ่อหวายค่ะร้อยหวายเพราะว่าจะกันเวลาจับอะจะกันความร้อนด้วย
อ
อ่าเวลาใส่น้ำชา
ื ม กันความร้อนไปในตัวแล้วก็มีตัวช้างด้วยนะคะตัวเล็กๆแบบนี้นี่คือเป็น พิมพ์ขึ้นมาหรือว่าเราต้องทำตัวช้างมาแล้วก็มาประกอบติดกับตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือจะเหวี่ยงมาค่ะ
อ
จะทำโมใส่โมยางอ่าแล้วก็เหวี่ยงมาแล้วก็เอามาเชื่อมติดกับฝา
ืม อืม อืมซึ่งในส่วนของชุดน้ำชาเนี่ยค่ะมีลวดลายให้เลือกหลายแบบไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลายช้างอะค่ะ
อืมเป็นที่นิยม
ใช่
โอ้นะคะแล้วแล้วชุดอ่าชุดน้ำชาลายช้างแบบนี้เนี่ยมีมานานหรือยังคะ
ก็นานแล้วอะค่ะ
นั่นแล้วตั้งแต่เริ่มเข้า Otop เลย
ก่อนหน้า
โอ้แสดงว่าสินค้าตัวนี้นะคะเป็นที่สนใจกับเรียกว่ากลุ่มลูกค้ามากมายเลยอยากทราบว่าทำไม กลุ่มลูกค้าประเทศจีนเนี่ยถึงให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นพิวเตอร์แบบนี้คะ
ก็ลูกค้าทางนู้นเขาใช้กันนะคะ
ใช้กันเยอะเลยอ่ืมในเรื่องของความคงทนถาวรเนี่ยสามารถที่จะดูแลรักษายากง่ายขนาดไหนและทนขนาดไหนคะกับเนื้อพิวเตอร์
ใช่ใช ก็คือ พยายามอย่าให้หล่นถ้าหล่นมันก็คือบุบ
อืม อืม
ถ้าถ้าตัวเชื่อมเนี่ยเออบางตัวมันก็อาจจะหลุดหลุดออกจากการเนี้ยอ่าก็คือืเวลาล้างก็คือไม่ต้องไม่ต้องถูสกอตไบรท์ไม่ต้องอะไรใช้ผ้าสำลีเช็ดเอาอะค่ะอ่ามันจะได้ไม่เป็นรอย
ค่ะ อ ม อืม อืมส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางในเรื่องของเป็นของโชว์ของประดับบ้านนะคะหรือใครที่บอกว่าอยากที่จะได้เป็นออเดอร์นะคะเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษเนี่ยที่นี่เขาก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะอย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นแก้วหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแก้วนี่เป็นเนื้อพิวเตอร์หรือเปล่านะคะที่เป็นเนื้อพิวเตอร์คือตรงนี้นี่อันนี้คือเป็นการออกแบบส่วนหนึ่งของบริษัทเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ามีแบบมาให้ แล้วต้องการที่จะสั่งออเดอร์กับเราเนี่ย จะต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่คะถ้าหากว่าไม่มีแบบเลยไม่มีอะไรเลยคืออยากจะทำหน้าตาแบบนี้ให้เราดีไซน์ให้ให้เราเอ่อออกแบบให้ทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือหนึ่งพันชิ้นขึ้นไปก็ไม่คิดค่าทำไม่คิดค่าทำโม
อื ม อืม
อ่า ก็คือเราออกให้เองหมดเลย
อืมนะคะแล้วถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะซื้อเป็นของขวัญของฝากเนี่ยชิ้นเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งได้เช่นเดียวกันนะคะตามแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้หรือท่านไหนที่บอกว่ามีแบบส่วนตัวของตัวเองก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะว่าอาจจะต้องมีแบบมาให้เราแล้วก็สั่งผลิตเพราะว่าในการแกะโมแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูงเลยทีเดียว่การแกะโมแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ใช ก็ แล้วแต่ลวดลายอะค่ะมันขึ้นอยู่กับลายด้วยว่าเยอะหรือน้อย
อืม อืมแล้วในส่วนของอย่างแก้วตัวเนี้ยค่ะที่เราเห็นว่าประกอบกับพิวเตอร์เนี่ยในการต่อเนี่ยเราจะเชื่อมต่อยังไงให้ให้ตัวพิวเตอร์ติดกับแก้วค่ะ
อ๋อทากาวเอาใช้กาวทา
อ๋อ เป็นกาวชนิดพิเศษเลย
ก็กาวช้างอะค่ะกาวตาช้างหยอืดแล้วก็
อ ม
เอาตัวแก้วใส่ไป
อืมนะคะเรียกว่าเป็นการออกแบบเพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะและอย่างด้านหน้าหรือว่าตรงจานที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีการใส่สีด้วยอย่างการใส่สีตรงนี้ค่ะมีขั้นตอนยากง่ายขนาดไหนคะ
ก็เราไปจ้างเขาทำอีกทีอะค่ะถ้าเป็นชุบทองถ้าสมมติลูกค้าต้องการที่ชุบทองเนี่ยเราก็ไปจ้างเขาทำ
อืม อื
อ่า
มก็คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับการลงสีใช่ไหมคะซึ่งอย่างที่สอบถามเบื้องต้นนะคะที่นี่บอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบความคลาสสิกนะคะแล้วก็ที่อยากจะนำเสนออีกอย่างหนึ่งนี่เลยหลายๆท่านนะคะเห็นแบบนี้อาจจะนึกว่าเอ๊ะดัมเบลขนาดจิ๋วหรือเปล่านะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นของเล่นสำหรับเด็กซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มลูกค้านะคะออเดอร์มาเองเลย
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นของอ่าของเล่นเด็ก อ่าตัวนี้อยากทราบว่าในการออกแบบดีไซน์เนี่ยลูกค้ามีแบบมาให้ไหมคะถ้าเป็นตัวนี้
อ๋อเขาเอาโมมาให้เราทำ
อืมสั่งเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกค้าว่าอยากได้แบบนี้ที่นี่ก็สามารถทำได้อย่างที่บอกนะคะเพียงแค่มีโมมาให้หรือว่าอาจจะสั่งออเดอร์จากที่นี่ก็ได้นะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมด้านในกันว่าขั้นตอนการผลิตนะคะกับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะที่เป็นเนื้อพิวเตอร์เนี่ยมีความยากง่ายขนาดไหนนะคะเดี๋ยวให้คุณเล็กนำเราเข้าไปด้านในเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะขั้นตอนแรกคืออะไรคะพี่เล็กคะ
ก็หล่อค่ะหล่อให้มาเป็นชิ้นของก่อน
อืมอย่างที่ช่างของเราหนีบอยู่ตรงนี้คืออะไรอะคะ
อ่า เป็นโมค่ะ
เป็นโมแล้วก็จะเอา
ใช่โมเหล็ก
โมตัวนี้จุ่มลงไป
ใช่
ด้านในเป็นพิวเตอร์ซึ่งซึ่งพิวเตอร์นี่มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
ก็มีดีบุก
ค่ะ
ค่ะมีพวงแล้วก็ทองแดง
อืมดีบุกพวงทองแดงซึ่งอันนี้เป็นอัตราส่วนที่เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
จุ่มลงไปเสร็จปุ๊บ ดูท่าทางจะร้อนนะคะท่านผู้ชมถ้ามาอยู่ใกล้ๆตรงนี้จะรู้สึกได้เลยนะคะว่า ร้อนพอสมควรนี่คือเหตุผลว่าที่นี่พัดลมเยอะมากค่ะ ทำอ่าสำหรับที่นี่เนี่ยก็หลังจากที่เรา จุ่มลงไปเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นมา
ค่ะ เอาขึ้นมาประกอบ
อย่างอย่างที่เราจุ่มลงไปเนี่ยค่ะเอาเอาโมจุ่มลงไปเนี่ยเพื่ออะไรคะ
ก็ให้ตัวโมมันร้อนนะคะ
อืมร้อนเสร็จแล้วก็ปัดปัดอันนี้ปัดเอาเอาอะไรออกแป้ง
อ่า เนี่ย อ่าใช่ แป้งค่ะ เป็นแป้งอ่า
อ๋อด้านในตัวตัวตัวอ่าในในน้ำพิวเตอร์เนี่ยจะมีแป้งอยู่ด้วย
ไม่ใช่ค่ะ แป้งที่อยู่ในกระป๋อง
อ๋อ
อ่า
ใส่เหมือนแบบว่าให้ให้ลื่น
ให้เหมือนให้ใช่
อืมหลังจากนั้นก็ทำการประกอบโมทั้งสองด้านเข้าหากันแล้วที่ที่กำลังใส่เข้าไปตรงนั้นคือ
ใช่ค่ะ ก็เป็นส่วนประกอบของโมแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็น่ะจะประกอบจะล็อกไว้ แล้วเขาก็จะเอาตัวดีบุกมาหยอด
อ๋อ อืม นี่จะเป็นขั้นตอนการล็อกนะคะซึ่งช่างเนี่ยจะต้องมีความชำนาญนะคะแข็งแรงกำยำพอสมควรนะคะ นี่แล้วก็เอาผ้าพันไว้
ใช่ ผ้าชุบน้ำค่ะ
อืม อันนี้คือผ้าชุบน้ำคือเราพันไว้ให้ด้านนอกของโมเย็นตัวใช่ไหม
เวลาเราให้น้ำไหมคะ มันจะได้แบบ เพราะเวลาให้น้ำก็คือจะจะเอาน้ำเทไปแบบราดไปที่ผ้า
ควันขึ้นเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะอบไอน้ำขั้นตอนนี้สามารถช่วยได้ไม่ใช่นะคะ
เนี่ยค่ะ หยอด จะมีรูหยอดลงไป
อ๋อ หยอด หยอดลงไปตามรูเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งข้อควรระมัดระวังในการหยอดตรงนี้มีไหมคะ อย่างเช่นว่าถ้าหยอดไปแบบเทเร็วไปมันจะมีฟองอากาศหรือเปล่า
อ๋อ มันก็คือต้องหยอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าพอกว่ามันจะเต็มอ่ะเขาจะดูมันจะมีให้ดูว่ามันจะเต็มถึงตรงไหน
อืม เราก็จะค่อยๆหยอดลงไปพร้อมๆกับ
เนี่ยก็คือให้น้ำ
ให้น้ำไปนะคะ
ใช่
โหควันขึ้น
เพื่อที่ว่ามันเหมือนแบบว่าให้แข็งตัวเร็วด้วยอะค่ะ
อืม ซึ่งช่างตรงนี้ต้องมีความชำนาญการพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็โปะลงไปค่ะท่านผู้ชมคะ โอ้โหไอร้อนขึ้น เรียกว่าเป็นขั้นตอนการทำที่ใช้ความระมัดระวังสูงนะคะนอกจากที่ต้องหยอดให้ตรงกับช่องใส่ที่มีขนาดเล็กมากแล้วเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าต้องระวังความร้อนด้วยโอ้โหดูช่างของเรานะคะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ
ชื่อค่ะ
ชื่อเอครับ
คุณเอ๋คะคุณเอ๋ทำมานานหรือยังคะกับหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อประมาณเจ็ดแปดปีครับ
เจ็ดแปดปีนะคะแล้วคิดว่าขั้นตอนนี้เนี่ยมีความยากง่ายที่ตรงไหนคะ
มันไม่ยากครับมันร้อน
อ๋อแต่มันร้อนเฉยๆนะคะท่านผู้ชมคะขั้นตอนนี้นะคุณเอ๋บอกว่าไม่ยากแต่มันร้อนนะคะแสดงว่าตั้งแต่ตอนที่ฝึกทำครั้งแรกเนี่ยก็สามารถทำประสบความสำเร็จเลย
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่ามีความเป็นอัจฉริยะมากนะคะคุณผู้ชม ดูการแต่งตัวนะคะพิธีกรและช่างนะคะไม่ต่างกันเลย ไม่รู้ว่าพิธีกรเป็นช่างหรือว่าช่างจะมาเป็นพิธีกรแต่งตัวดีกว่านะคะแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกเจาะลึกเมื่อไหร่เราก็ต้องแต่งตัวให้ดูทะมัดทะแมนนะคะตอนนี้เนี่ยเราเรารออะไรอยู่คะ
อ๋อรอแห้งครับ
รอให้แห้งใช้เวลานานไหมคะต่อต่อหนึ่งพิมพ์
ประมาณสิบนาทีครับ
โอ้สิบนาทีเท่านั้นเองแล้วด้วยความชำนาญของอคุณเอ๋ค่ะคุณเอ๋คิดว่า ในหนึ่งวันคุณเอ๋สามารถทำได้กี่ชิ้นงานคะ
แล้วแต่ครับบางทีก็ขยันบางทีก็ขี้เกียจ
บางทีก็ขยันบางทีก็ขี้เกียจถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาถามที่คุณเล็กนะคะ พนักงานที่ อาร์ติสขนาดนี้เรามีอัตราค่าจ้างตามความขยันและขี้เกียจไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะจ่ายจ่ายตามแรงงานค่ะแรงงานขั้นต่ำ
เป็นเป็นการทำที่เป็น Family มากๆนะคะท่านผู้ชมคะ
วันหนึ่งประมาณสามสิบสี่สิบใบแหละ
สามสิบสี่สิบใบนะคะสังเกตได้ว่าพี่เอกของเราจะพูดเก่งมากนะคะเพราะว่า ฝ่ายที่อยู่ใกล้ปากนั้นใหญ่กว่าพิธีกร แสดงว่าพูดเก่งถ้ายืนคู่กันนี้ไม่ได้พูดนะคะพิธีกรวันนี้ นี่คือขั้นตอนแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะพี่เอ๋คะ
แกะครับ
แกะนะคะไม่น่าถามเลยนะคะท่านผู้ชมก็กำลังแกะอยู่นะคะสำหรับขั้นตอนการแกะเนี่ยมันยากง่ายขนาดไหนคะ
ไม่ไม่ยากอะไรครับ
ไม่ยากเท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวขอยืมค้อนมาตีตากล้องหน่อยได้ไหมคะ ท่านผู้ชมคะตรงนี้เนี่ยต้องใช้ความเชี่ยวชาญพอสมควรเลยถ้าหากว่า แกะไม่ดีเนี่ยชิ้นส่วนหรือว่าโครงสร้างด้านในของตัวพิมพ์ที่เราหยอดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะเกิดการบุบเบี้ยวได้นะคะ มันเป็นขั้นตอนที่น่าตื่นเต้น อันนี้คือวิธีแกะที่บอบบางที่สุดแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ อันนี้หนีบหนีบเอาอะไรออกคะ
เนี่ยที่มันติดเนี่ยครับ
อืมนะคะถามทุกขั้นตอน <laughs> ไม่น่าถามเลยในนี้ เอาล่ะตอนนี้ เราจะได้เห็นแล้วว่าด้านในคือ คือโอ้โห ท่านผู้ชมคะ ตื่นเต้นค่ะและนี่คือชิ้นผลงานนะคะที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะก่อนอ่าก่อนที่จะไปทำ ในเรื่องของการตะไบต้องเรียกว่าขั้นตอนนี้เนี่ยน่าสนใจตรงนี้แหละค่ะเป็นชิ้นผลงานดิบๆนะคะอันนี้จับได้หรือยังคะ จับอันนี้อ่ะตากล้องลองมาจับสิคะตากล้องค่ะ ตากล้องไม่ช่วยงานเลยนะคะอันนี้เป็นชิ้นผลงานดิบๆนะคะที่ยังไม่มีการตัดแต่งแต่อย่างใดนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะรู้ว่าหลังจากที่ถอดพิมพ์ออกมาจะไปสู่ขั้นตอนไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาถึงขั้นตอนที่สองกันแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของอะไรคะ
ก็ตะไบเก็บพวกเอ่อส่วนที่เกินมา
อืม
ตกแต่ง
ส่วนของรายละเอียดอื่นๆเก็บรายละเอียดเบื้องต้นไว้อย่างนั้นเถอะนะคะแล้วสำหรับขั้นตอนการตะไบเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าทางด้านหลังก็จะมีการแกะการตัดซึ่งเวลาที่เราใช้กันอะไรที่มาตัดหรือว่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เกลาตะไบในส่วนของพิวเตอร์เนี่ยค่ะเราต้องใช้เครื่องมืออะไรคะที่จะแข็งแรงพอ
ก็มีเป็นกรรไกรหรือครีมอะค่ะ
อืมคือ
อ่า ที่ว่าสามารถตัดพวกดีบุกได้ อืม
อ๋อเรียกว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่ยังสามารถตัดได้อยู่อืมนะคะแล้วสำหรับการทำตะไบตกแต่งแบบนี้ค่ะใช้เวลานานไหมคะในขั้นตอนนี้
ใช่ ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ อ่าเพราะถ้าเกิดว่าเอ่อตัวไอแกนมันยืดมามากเราก็ใช้เครื่องฝนก็จะมีเครื่องฝน
อืมด้านหลังนี่ โบก ค่ะ อ๋อจะมีเครื่องฝนอยู่ทางด้านนี้ด้วยเครื่องฝนอันนี้ช่วยเรื่อง
อ่า
เรื่องของการทำให้เกลี้ยงหรือว่ายังไง
ก็คือเบาแรงถ้าเป็นแบบเนี่ยอย่างส่วนสมมติว่ามันยื่นมาเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
อย่างสมมติมันเป็นแบบปีกยื่นมาเยอะอ่ะอ่าถ้ามันยื่นมาเยือะกว่านี้เขาก็เอาไปฝนได้แบบเบาแรงในการตะไบด้วย
อ ม ค่ะ อ๋อ อ๋อคือถ้าหากว่าตัดออกมาแล้วมันยื่นเยอะไปนิดนึงก็ไปทำเข้าเครื่องฝนตรงนู้นนะคะแล้วก็มาทำการตะไบต่อตรงนี้อีกนิดนึงนะคะโอ้เรียกว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าต้องใช้ความละเอียดพอสมควรเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมค่ะไปดูกันนะคะว่าเสียงตอกตรงนี้นะคะเขาทำอะไรกันสำหรับเสียงตอกตรงนี้คือเขาตอกอะไรคะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตอกให้แบบว่าให้มันยังไงอะเข้ารูปแบบ
อืม
อ่าสมมติว่าหล่อมาถ้ามันบิดเบี้ยวอย่างเงี้ย
ค่ะ อ
ก็เอามาใส่กับืตัวบล็อกแล้วก็ทำให้มันให้มันตรงเข้ากับรูปอะค่ะ
ม อ๋อก็คือจะเป็นการตอกให้เหมือนกับรายละเอียดด้านในเนี่ยเนียนขึ้น
อืม ใช่ก็เหมือนเขาให้มันเป็นเข้ารูปอะสมมติอย่างแก้วอย่างตัวแก้วเนี้ยหล่อมาอ่าถ้ามันเบี้ยวเงี้ยก็พอเรามาใส่เอามาใส่บล็อกใช่ไหมแล้วก็มาเคาะเคาะเคาะให้มันเป็นแนวเดียวกัน
เป็นรูปเข้ารูปเข้าทรง ค่ะ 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 อ
อ่าเวลาไปขูดจะได้ง่าย
ืม อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะโหเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่มีรายละเอียดเยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับขั้นตอนการตะไบเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะกลับไปดูนะคะในส่วนของขั้นตอนที่สามอีกทีเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ชมขั้นตอนการตะไบแล้วนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนที่สามนะคะนั่นก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาดนั่นเองก็จะเอาชิ้นงานเนี่ยมาทำความสะอาดนะคะหลังจากนั้นค่ะ เราจะนำไปแช่น้ำยาซึ่งอันนี้เราใช้ระยะเวลาในการแช่นานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
แช่แป๊บเดียวเลยนะคะเพื่อเพื่อให้มันอ่าขาวหรือว่ายังไงคะ
ก็คือแปรงสิ่งไอ้สกปรกแล้วก็เอาไปย้อมมันจะได้ติดน้ำยา
อ๋อนะคะคือสำหรับชิ้นงานอันไหนที่เขาจะเน้นว่าเป็นสีของพิวเตอร์คือเนื้อขาวๆเงินๆแบบนี้เลยก็คือไม่ต้องย้อม
ใช่ก็คือเราจะมาแปรงกับน้ำยาอย่างนี้อย่างเดียวอ่าเพื่อให้มันขาว
อืม แปรงด้วยทองเหลืองนะคะแล้วก็แปรงทองเหลืองแล้วก็
ใช่แปรงทองเหลือง
เสร็จสรรพเลยไปขั้นตอนอื่นได้เลยแต่ถ้าหากว่าต้องการให้มันเป็นสีออกดำๆหลังจากนั้นขั้นตอนจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องไปขั้นตอนไหนต่อคะ
ใช่ ก็ถ้าเป็นตัวตัวกาอันนี้ใช่ไหมคะอ่าถ้าเป็นตัวแก้วนี้เราก็จะส่งไปกลึงต่อ
ค่ะ อืม
อ่าเอาไปกลึงด้วยเครื่องกลึง
อืมเพื่อเก็บรายละเอียด
ก็กลึงกลึงเนี่ยกลึงให้มันแบบ มันน้ำหนักมันเบาลงอ่าเพื่อที่จะง่ายแบบเวลาขูดเงี้ยมันจะได้แบบไล่น้ำหนักออกได้ง่ายกว่า
อ๋อ อืมนะคะซึ่งเสร็จสรรพจากขั้นตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการกลึงพอกลึงเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อคะ
ก็ไปขูดค่ะ
ไปขูดกันต่อด้วยมือ
ใช่ ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นนะคะเราต้องไปดูกันแล้วล่ะค่ะว่าแรงงานที่ขูดตอนนี้กล้ามขึ้นแล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราก็ได้ชิ้นผลงานนะคะที่ลงดำมาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือการขูดซึ่งนี้เราจะขูดตรงส่วนไหนบ้างคะพี่เล็กคะ
ก็ขูดข้างใน
อืม
นะคะแล้วก็ขูดตรงขอบนี้
ตรงขอบออก
จะเหลือตรงลายถ้าเป็นสีดำก็คือจะเหลือตรงลายใช่ไหมคะตรงลายนี้ก็คือจะถูใบเอา
เหลือไว้แต่ละ อืม อืม
อ่า ถูใบให้ตัวตัวช้างมันเงา แต่ก็จะมีสีดำติดอยู่ตามตามเนี่ย
อืม อ่าเรียกว่าตามตามผิวของภาชนะนั่นเอง
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นถ้วยนะคะที่อยู่ในชุดกาน้ำชานะคะที่เราบอกว่าเป็นสินค้าขายดีนั่นเองนะคะซึ่งขั้นตอนการทำการขูดตรงนี้ยากมากไหมคะ
ก็ถือว่ายากอะค่ะ
อืม
อ่า ต้องมีฝีมือจริงๆอะ
แสดงว่าช่างที่นี่นะคะจะต้องมีการชำนาญการคือฝึกมานานมากๆนะคะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยยี่สิบอ้อๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาทดลองฝึกดูนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะว่าเห็นวิธีการทำแล้วไม่ง่ายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนนะคะการขูดนะคะผิวด้านนอกด้านในแล้วกว่าจะตะไบมาเป็นถ้วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราไปดูขั้นตอนการขูดกันแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะซึ่งเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดขั้นตอนนี้เรียกว่าอะไรคะ
อ๋อการเชื่อมค่ะ
อืมจะเป็นการเชื่อมนะคะซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ชมคงจะได้เห็นในขั้นตอนการตะไบนะคะว่าเราจะมีซี่กาสองซี่สองข้างนะคะตอนนี้ก็เชื่อมให้เป็นข้างเดียวกันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำการขูดใช่ไหมคะ
อ่าตะไบตะไบตะไบตรงเนี้ยค่ะ
อ่าตะไบ อืม
เนี่ยตรงที่เป็นตะเข็บ
ตะไบตรงที่เป็นเป็นเป็นตะเข็บเป็นรอยแบบนี้นะคะ
ใช่รอยเชื่อม
อืมแล้วก็ให้ก็จะได้หน้าตาเงาเงาแบบนี้เลย
ตะไบเสร็จก็จะใช้มีดขูดขูดขูด
ค่ะ ค่ะ
ขูดผิวมันออกอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่าหลังจากนั้น
จากนั้นก็เอาไปบัฟ
เอาไปบัฟนะคะซึ่งก็จะได้เป็น
ค่ะ เป็นสีผิวอย่างนี้
หน้าตาแบบนี้เลยนะคะโอ้โหเรียกว่าหลายขั้นตอนมากท่านผู้ชมไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยนะคะแล้วสำหรับชิ้นงานเนี่ยที่ เรียกว่าหล่อออกมาแล้วเนี่ยมีการชำรุดเล็กน้อยมีรูมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะมีช่างอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่จะมาดูแลทำการปะนะคะอย่าแบบเนียนเลยขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าต้องใช้ความประณีตสูงมากแล้วก็ความชำนาญสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมต่อประกอบเป็นชิ้นงานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
นี่เชื่อมต่อประกอบเป็นชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยไปไหนต่อคะ
ก็ถ้าเสร็จหมดเรียบร้อยก็คือเราก็เอาไปไปแลกเลยค่ะ
อื
เอาไปล้างแล้วก็แลกทาผิวให้มันเป็นเงาเงา
ม อื
อ่
มค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะทำการบัฟเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการ เรียกว่าการล้างแล้วก็การแลกนั่นเองนะคะก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะได้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นตัวพิวเตอร์นะคะอีกหนึ่งชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานที่เสร็จสรรพเรียบร้อยกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ค่ะคือชิ้นผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเรียกว่าสวยมากๆค่ะและแต่ละขั้นตอนนะคะกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยยากมากๆนะคะใช้ความละเอียดในแต่ละซอกแต่ละมุมแต่ละจุดนะคะโอ้โหใช้เวลาค่ะและนี่แหละค่ะคือเหตุผลนะคะที่ทำให้ผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทรอยัลไทยพิวเตอร์นั้นนะคะได้รับความนิยมค่ะเพราะว่าได้รับความใส่ใจทุกขั้นทุกตอนในการผลิตเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะออเดอร์สินค้านะคะหรือมีแบบมาให้ที่นี่ทำนะคะก็สามารถติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ทางด้านล่างได้เลยหรือสนใจนะคะอยากจะติดต่อเข้ามาขอดูแบบหรือว่าให้ทางบริษัทเนี่ยส่งทางอีเมลให้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขเดียวกันนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเล็กมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะถึงการเจาะลึกค่ะในการขั้นตอนทำ Otop นะคะสินค้าต่อไปไปกันเลยค่ะ